สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชม มาอาบน้ำ
กดแล้วไอ้สัตว์หู
ไม่ใช่สิครับมา ใช้ผ้านะครับ ใช้ผ้าฟาดเขาเรียกฟาด ตรงที่ ช้าง บาดเจ็บนะครับ ตรงที่โดน กระแทก
นี่ขนาดก็กำลังจะ
ตัวที่มันช้ำมันเจ็บตรงไหนเราก็จะใช้ยาต้มนะครับ เป็นยาสมุนไพรครับผมหลายชนิดเลยครับผม แล้วก็จะใช้ผ้านะครับ ชุบตีเลยนะครับ
เดี๋ยวเนาะ ปล่อยลมใส่อีก เป็นสมุนไพรนะคะ น้ำอ่ะ น้ำตา
เชื่อ โอ้ยคันอันมันคืออ่อนน้องมอง ไอ้คันก็นั่นอ๋อคัน ไม่คันละให้มัน
นะ
คัน คันเร็วแล้วนี่
ใช่
ตามไปเยอะเยอะเยอะเด็กคันให้อะไรนะ ไปให้ ที่ ตามไปเยอะเยอะ เพราะไอ้เจ้าไอ้ชัวเนาะ แม่ตามแม่ตามแม่เตะ นี่แบบมันนี่ตัวอัน
อืม
ต้องใส่เจียไม่ต้องส่งนั่นนี่นั่นนี่เลยเนี่ยช่วยไปบลังถ้ามองส่งใส่เจียเจ้าก็ไอ้บะซ้ำ นี่นั่นนี่พอดีเลย นี่ก็มองเงือบต่อเงือบเต็ม เบอร์นี่ตามต่อ อะไรบอก อะไรบอก
มาเยอะวัดเนาะไหม
ตามจากนุ่งเลยเนาะ ที่อ้อมมันมัวแต่มอง ทำตามเมย์นะแต่ก็ต้องคือ นี่ ไอ้โซกนะ ช่วย ดู อนุอยากอาบด้วย อยากอาบน้ำร้อนด้วยเอา น้ำสมุนไพรด้วย อีวันนี้วันอี
หืม
นี่วันอี
กี่แต้มนะ
นี่วันอี
เนี่ยช่วงมันจะเจ็บครับเนี่ยเจ็บช่วงนี้ครับ
เฮ้ย เฮ้ยนี่วันอี
ช่วงที่เป็นขาพับนะครับ
อืม
มันจะขยับขานะครับจะเจ็บ
คือเขาเจ็บตรงนี้ใช่ไหม ตรงข้อพับพอดีเลย
เราก็จะค่อยๆ ใช้ผ้านะครับ ฟาดลงไปเบาๆนะฮะ
เจ็บตรงข้อพับอ่ะ อืม
แล้วก็ใช้แบบ ชุบไปก็ไปประคบสักหน่อยหนึ่งนะฮะ ประคบสัก 2-3 ครั้งนะฮะ
อืม จำโอยเนาะ
เห็นพี่เห็นพ่อก็ ชี้ตามอีกวะ
ว่าไว้โทรศัพท์มองคือเบ็ดแล้ว อืมขาที่ห้าไหม ไงแท้ เจ็บบ่พี่เล็ก อะ อืม อย่าทำเขาแรงเขาเจ็บเนาะ
นะอาบให้เลยนี่
สบายตัว อุ่น อาบน้ำอุ่นสบายตัวเลยอู้กลิ่นสมุนไพรไหม หอมอ่ะ เหมือนตอนอยู่ไฟเลยว่ะ <laughs> เหมือนตอนค่อยอยู่ไฟเลย โอ้ ไอ้สายยางละเล็บโดนว่า
เอาข้างหน้าเลยบอก ฮะไอ้อุ่นอุ่น อุ่นหน้าแสบได้น่ะ มันไทยเยอะไง มา เดินมา อันนู้นมาอันนู้นเนี่ยอ่ะ ดูอุ่นแต่ว่า วาดอาบน้ำอุ่นบวาด
อยากอาบด้วยป่ะ อืม
เขาบุกคือเนาะ นี่ก็ชอบเขาหรอวะเยาวาด เขาชอบว่าเขายืนให้อาบเลย
สบายใจนะ
อะไรกินจะกินอีกบ่หอมบ่
หอมแล้วเนาะ
กินไปเข้มข้น
อืม
เนี่ยดูดิ เข้มข้นเลยควันยังขึ้นเลย
หอมอ้วน ดู อาจุม โอ้
อัน
โอ้มันเป็นยังไงลูก
มันหอมอ่ะ
ดูหน้า
หอมไหม
ดูหน้า
มันอุ่นๆนะ ไม่เหมือนน้ำที่หนูเคยเล่นเลย
เป็นไง
แล้วหอมไหมหอมไหม หอมไหมไม่ใช่ของกินหนูแล้วไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่อ่ะ
เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ละ อยากรู้อยากลองอยากสัมผัสอืม
วัดนะวัดนะเอาให้วัดหน่อย วัดตั้งไอ้วัดไม่ได้อยู่ไฟนั้นละ อีกเดือนนึงอีกเดือนนึง
อะไรอยู่ไฟ
ไปหายเร็ว
มา ถือไฟมา
เจ็บอยู่นะเจ็บแต่ตรงที่โดนกระแทกก็ยังเจ็บอยู่นะแต่ว่า มันก็ไม่ได้ เป็น สาหัสจนแบบเดินไม่ได้ถ้าเดินไม่ได้นะโอ้โหอันนั้น น่าจะได้เข้าเปลี่ยนนะ
เอากดมา